เอาสำหรับผู้ใดมักครับมักโชคมักลาภครับก็มาขอพรได้ครับ ที่วัดภูน้อยบ้านนาเลินตำบลนาเลินอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีครับเป็นพระศิวลี องค์เทพทันใจขึ้นมา นี่ครับ มีคนมาขอ พร ขอโชคขอลาภ ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องก็ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาอยู่ที่ยอดเขาครับ หรือว่ายอดภู ภูน้อย วัดภูน้อย วัดภูน้อย บ้านนาเรินตำบลนาเรินอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ก็ มาตามร่องตามรอย เพราะว่า สุดก่อน หรือว่าอาทิตย์ก่อน ประมาณจักสองอาทิตย์ถึง3 อาทิตย์เนี่ยครับผมมากับบ่าวเหล่ พาบ่าวเหล่ไปสองค้อนครับ แต่ว่าผมติดธุระผมมาส่งเพิ่นบ้านนาเลิน เพิ่นว่าจะมาตามหาพระพุทธรูปที่สร้างขึ้น มา บ่ต่ำกว่า50 ปีขึ้นมา นี่ครับ ผมก็ตามร่องรอยของบ่าวเหล่มาครับ บ่าวเหล่พาเลาะ นี่ครับ ทีมงานยูทูบเบอร์นำกัน นี่ครับ ผมก็มาหอดมาถึงแล้วครับ ข้างมาหอดข้างบนนี่ก็เป็นยามมื้อเช้าครับ แต่เช้าๆก็บรรยากาศดีครับ วิวทิวทัศน์ เป็นวิว เชิงธรรมชาติแบบนี้ครับ เพราะว่า บริเวณนี้จะเป็นภูส่วนมากก็จะเป็นภูย่อมๆครับ เป็นภูน้อย เป็นภูอยู่นี่ก็ภูหนึ่งอยู่หันก็ภูหนึ่งภูหนึ่ง ก็จะซ่อมเห็นบริเวณนี้ครับ เป็นวิว ทิวทัศน์ภาพบรรยากาศแบบสวยงามดีครับ นี่ครับบริเวณนี้ เพราะว่าเขาอยู่ในจุดนี้เขาจะมองไปฝั่งนั้นเขาก็จะเห็นภูฝั่งนี้ก็จะเห็นภู บอกง่ายๆว่าภูรอบเลยครับพี่น้อง ผู้ใดมักครับผู้ใดมักภาพบรรยากาศแบบนี้ ก็มาเบิงได้ครับ มาเบิง พระที่เพิ่นสร้าง มา ถือว่าโดนครับ50 กว่าปี นี่แหละครับ ผู้ใดมักเชิง ธรรมชาติเชิงวัดเชิงว่าเชิงบุญครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาเบิงวิวทิวทัศน์บริเวณนี้ จักหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ พระพุทธรูป อายุ มากกว่า50 ปีครับ50 ปี เป็นพระพุทธรูปหาพระองค์ด้วยครับ นี่ครับเบิง เฮาขึ้นมาข้างบนนี่เฮาก็จะเห็น เป็นภาพบรรยากาศ ธรรมชาติธรรมชาติวิวทิวทัศน์ครับ นี่พระพุทธรูป นี่ครับอยู่ข้างเพิ่นก็จะน่าจะเป็นไก่ครับ เป็นไก่ นี่เป็นไก่ อันนี้ก็น่าจะเป็น จนฟ้อนครับ จนฟ้อน ผมว่าน่าจะเป็นจนฟ้อนได้ครับ นี่ครับอยู่ข้างพระพุทธรูป อันนี้เป็นไก่ครับ เป็นไก่ นี่ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นพระพุทธรูปคือกันครับ นี่ก็จะเป็นเต่าครับ นี่ครับ อยู่ข้างพระพุทธรูปองค์นี้ เป็นเต่าครับ เป็นเต่า เพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นเต่าไว้ เป็นเต่า นี่ครับ แต่ว่าฝั่งนี้บ่ฮู้ว่าเป็นหยังครับนี่ นี่ครับ ตัวจะใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยหนึ่ง นี่ครับ พระพุทธรูปห้าพระองค์ นี่ครับ รอบล้อม รอบล้อมด้วยภูเขาเพิ่นว่า นี่ครับ ก็จะมีแต่ภูเขาเด้อครับ นี่ฝั่งทิศตะวันตก อาจจะเป็นฝั่งทิศตะวันตกครับ ก็เป็นภูเขา นี่ครับ แพนมาฝั่งทิศ นานาจะเป็นทิศใต้ครับ ทิศใต้ก็เป็นภูเขาคือเก่าครับ